คำสัญญาจากปากผี ถ้าไม่อยากเจอดี อย่าสัญญาตอนเป็น เพราะไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์จากเพื่อนๆในกระทู้พันทิปมาเล่าให้ฟังกันครับ ถ้าหากพวกคุณผู้ฟังชอบ ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และผมจะปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้น ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด โปรดอภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ทำยังไงดี อยากเห็นผีจัง ชีวิตของนุชมักจะได้ยินประโยคเหล่านี้จากคนรอบตัว ที่เขาทราบว่า นุชสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับนี้ได้ หากจะพูดให้เป็นวิทยาศาสตร์ นุชก็คงจะเป็นบุคคลที่บังเอิญมีคลื่นสมองและประสาทสัมผัส ที่บังเอิญรับคลื่นของพลังงาน หลังการเปลี่ยนภพที่เรียกกันว่า ความตาย เพื่อนๆของนุชที่เขารู้ เขามักจะมาถามนุชเสมอ ให้เล่าสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณให้พวกเขาฟังบ่อยๆ ยามว่าง เพื่อนหลายคนบอกว่านุชโชคดีจัง ที่มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หลายคนบอกว่านุชเป็นคนมีบุญที่ได้พบเจออะไรแบบนี้ แต่สำหรับนุชแล้ว นุชบอกใครๆเสมอว่าการเห็นผีของนุชนั้น มันคือเวรกรรมหรือคำสาป คุณลองนึกภาพคนคนหนึ่งที่สัมผัสวิญญาณได้มาตั้งแต่เด็กๆ ต้องตื่นมากลางดึก แล้วพบว่ามีเงาดำๆ อันเป็นวิญญาณของใครก็ไม่รู้ มานั่งร้องสะอื้นข้างเตียง เพื่อจะขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆ คุณคิดว่ามันจะบันเทิงแค่ไหน จริงอยู่ที่นุชอาจจะชินเพราะเจอบ่อย แต่ทุกครั้งที่เจอ นุชจะรู้สึกอึดอัด เหมือนอยู่ในที่ที่มีความกดอากาศต่ำ จนบางครั้งเหมือนจะหายใจไม่ออก ทุกวันนี้ก่อนนอน นุชต้องสวดมนต์ห้อยพระไว้รอบๆห้อง ก็เลยพอได้นอนหลับสบายบ้าง แต่ถ้าเผลอไปนอนต่างที่เมื่อไหร่ แล้วลืมห้อยพระแล้วก็ รับรองว่าวิญญาณจะมาล้อมตัวอย่างแน่นอน วิญญาณพวกนี้ที่เขามีแรงพอ เขาจะรับรู้ว่า คนเป็นคนไหนที่สามารถรับรู้ได้ ถึงการมีอยู่ของพวกเขา และถ้าบุคคลนั้นเข้าไปในขอบเขตที่พวกเขาจะขอความช่วยเหลือได้ พวกเขาก็จะแห่กันมาขอไม่ต่างจากการขอทานในประเทศอินเดียที่ลุมล้อมนักท่องเที่ยวต่างชาติ สำหรับหลายๆคนที่บอกว่าอยากเห็นผีได้ จะขอหวยมันเป็นไปไม่ได้เลย วิญญาณพวกนั้นช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย แล้วจะมาช่วยเราได้อย่างไร พวกเขาเหล่านั้นมีแต่เพียงพลังงานและส่วนใหญ่จะล่องลอยไปตามยถากรรมบันดาล คุณลองนึกภาพปลาตายที่ขึ้นอืดแล้วลอยอยู่ในน้ำลอยไปตามแต่แรงน้ำจะพาไป แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีข้อยกเว้นของมัน จริงอยู่วิญญาณส่วนใหญ่หลังหลุดลอยออกจากร่างที่สวมใส่แล้วจะล่องลอยไปตามกรรมแต่ก็มีบางส่วนที่มีความเข้มข้นของพลังงานที่รุนแรงมากเช่นตอนกำลังจะสิ้นใจฝังใจอย่างหนักกับอะไรบางอย่างอาจจะแค้นมากรักมากห่วงมากผูกติดมากพอละจากร่างพลังงานที่เข้มข้นเลยยังอยู่สามารถทำอะไรได้เหนือวิญญาณธรรมดาทั่วไป ทั้งการหลอกให้กลัว สิงสู่บุคคลจิตอ่อนเกาะติดคนเป็นไปไหนมาไหนอาจจะเกาะติดเพื่อรอเวลาเอาคืนหรือเกาะติดเพื่อเตือนภัย แต่ก็มีเวลาจำกัดของเขา ตามกรรมและวาระเช่นกัน ตาของนุชมักเตือนนุชเสมอว่าอย่าไปสัญญาอะไรกับคนเป็นๆเช่นสัญญาว่าจะรักกันจนตายหรือแม้ตายก็จะไม่พรากจากกันตายแล้วมาหากูด้วยนะ ประโยคประมาณนี้เด็ดขาด ตาบอกว่ามันคือการเปล่งวาจาด้วยคำสัตย์และคำสัตย์ที่เปล่งมันจะถูกจารึกอยู่ในจิต ซึมไว้ในวิญญาณหากคนที่นุชสัญญาไว้ตายจากไปก่อนทีนี้จะสลัดยังไงก็สลัดไม่พ้น เพราะวิญญาณของคนที่ตายเขาจะมาทวงคืนคำสัญญานั้นจากนุช ชีวิตนุชรู้จักเพื่อนผู้ตอบโจทย์ คำสัญญาปากผีแบบนี้อยู่คนหนึ่งเขาผู้นั้นมีชื่อว่าสมพร สมพรเป็นเพื่อนนุชสมัยม.ปลายตอนนั้นนุชเรียนอยู่ที่มัธยมในตัวเมืองพัทลุง สมพรเป็นคนไม่หล่อรูปร่างล่ำตัวดำคล้ำตามฉบับหนุ่มใต้แต่มีแฟนสวยต้องเรียกว่าสวยมากอายุเท่ากันแต่เรียนคนละโรงเรียนในช่วงนั้นนุชก็สนิทกับสมพรพอสมควรพอมีโอกาสไปเข้าค่ายแนวแนวอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยกัน จากเดิมแค่เคยเห็นหน้ากันเฉยๆก็เลยกลายมาเป็นชอบพอนิสัยกันแล้วคบกันไปแบบเพื่อนหลังเข้าค่ายจบไปแล้วแต่อารมณ์ร่วมของนุชยังไม่จบ ก็ยังจับกลุ่มไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติภูเขาน้ำตกสมพรจะเป็นแกนนำต้นคิด สมพรมีแฟนสวยมากๆชื่อว่าผ้าแพรเป็นเด็กพาณิชย์ เวลาไปไหนสมพรก็จะพาผ้าแพรไปด้วยทุกครั้งเพื่อป้องกันข้อครหาว่าไปไหนมาไหนกับพวกนุชที่เป็นผู้หญิงอีกในหนึ่งก็เพื่อให้ผ้าแพรสบายใจ โชคดีที่การทำอะไรแบบนี้ผ้าแพรก็ชอบไปด้วย และผู้ใหญ่ของพวกนุชพอทราบว่านุชจับกลุ่มเที่ยวป่าน้ำตก ก็ไม่ได้ห้ามและอนุญาตให้ทำได้ ซึ่งทุกครั้งที่จะไป พ่อของนุชก็จะส่งพี่ชายคนรองให้ไปด้วยตลอด เพื่อคอยคุ้มครองดูแล จนเมื่อตอนอยู่ม ห้าเทอมสอง ผ้าแพรแฟนของสมพรนั้น ไปดูเขาชนวัวกันแถวบ้าน แล้วมีพวกนักเลงมายิงคู่อริแต่กระสุนดันพลาดไปโดนผ้าแพรจนเสียชีวิต ทำให้สมพรเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากเอาแต่คร่ำครวญพร่ำเพ้อชอบแอบหนีไปนั่งดูรูปผ้าแพรแล้วร้องไห้อยู่คนเดียวที่โรงเรียนอยู่บ่อยๆพวกนุชทำได้แค่คอยปลอบใจและเฝ้าดูอาการของสมพร สมพรกลายเป็นคนเงียบขรึม จากคนที่ร่าเริงดูแล้วเขาคงช็อกมาก กับเรื่องที่เกิดขึ้น นุชพูดอะไรไปสมพรก็ไม่อยากจะฟัง แล้วสมพรก็เป็นของเขาอยู่แบบนี้มาตลอดจนขึ้นม หก นุชสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสมพร ที่ไม่ใช่แค่นิสัยเท่านั้นแต่เป็นสภาพร่างกายที่ดูซูบผอมตาโหลขอบตาคล้ำเดินซึมๆตลอดทั้งวันตั้งแต่ผ้าแพรจากไป นุชไม่เคยเห็นสมพรยิ้มเลยสักครั้งชวนไปไหนก็ไม่ไป นุชอดเป็นห่วงสมพรไม่ได้ก็เข้าไปซักถามพูดคุย ให้เขาบำรุงรักษาตัวเองบ้างสมพรก็ตอบแบบเหนื่อยๆว่า ตายไปได้ก็ดีจะได้ไปอยู่กับผ้าแพร เย็นวันหนึ่งนุชกลับบ้านช้าสุดเพราะต้องช่วยงานครูบางอย่างเกี่ยวกับการตรวจข้อสอบ ตอนกำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่างข้างล่างไม่มีเด็กแล้ว นุชเห็นสมพรกำลังเดินอยู่ เพื่อที่จะออกจากประตูโรงเรียนสมพรก็เดินทึมๆซึมๆแต่ที่ทำให้นุชขนลุกก็คือแต่ที่ทำให้นุชขนลุกขนพองก็คือชั่วขณะหนึ่งนุชเห็นผู้หญิงตัวขาวๆเดินตามสมพรไม่ห่างและในฐานะที่นุชไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ตอนเธอยังอยู่ นุชรู้ได้ทันทีว่านั่นคือผ้าแพรแฟนผู้ล่วงลับของสมพร พอนุชเห็นแบบนั้นถึงจะแค่แวบเดียวแต่นุชก็คิดจะไปบอกสมพรเรื่องนี้แต่จู่ๆกลับมีเสียงเสียงหนึ่ง แวบเข้ามาในโสตประสาท เหมือนกับเสียงนั้นอยู่ข้างๆหู แล้วพูดขึ้นมาว่าอย่ามาเสือกเรื่องของกู นุชเลยต้องหยุดแค่นั้นตรงบันไดอาคารเรียนก่อนจะเดินกลับขึ้นไปอย่างอดเป็นห่วงสมพรไม่ได้นุชเคยรู้มาจากตาว่าวิญญาณที่ตามคนเป็นจะมีอยู่สองจำพวก คือรักมากและแค้นมากนุชไม่แน่ใจว่าที่พระแพรตามสมพรอยู่แบบนั้นมันเป็นแบบไหนกันแน่ นุชเอาเรื่องที่เห็นผ้าแพรเดินตามสมพรไปเล่าให้ตาฟัง ตาได้ฟังแล้วก็นิ่งคิดอะไรบางอย่างอยู่พักใหญ่ๆ ก่อนจะเอ่ยบอกมาว่านุชลองไปถามเพื่อนคนนั้นนะว่าเคยไปสัญญาสาบานกับแฟนไว้หรือเปล่า นุชเลยไปดักพบสมพรแต่ทุกครั้งที่จะไปดักพบทีไรเสียงของผ้าแพรก็จะดังขึ้นในหัวของนุชทุกครั้ง ว่าอย่ามาเสือกเรื่องของกู นุชรู้สึกได้ว่าผ้าแพรไม่พอใจแน่ๆแต่นุชก็ทนเห็นสมพรที่ซูบผอมลงทุกวันโดยไม่ทำอะไรไม่ได้ ตอนนั้นนุชเล่าเรื่องนี้ให้โบและผัก เพื่อนสาวที่สนิทฟังว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับสมพร นุชอยากจะพูดคุยกับสมพร แต่ทุกครั้งเหมือนมีอะไรดลใจให้คาดกันทุกที นุชเลยถือโอกาสช่วงพักกลางวันตามหาสมพรจนไปเจอสมพรนอนอยู่ที่ห้องพยาบาลที่นุชเจอสมพรนั้นพนุชสอบถามเพื่อนห้องเดียวกับสมพร ว่าสมพรบ่นว่าปวดหัวเลยขอนอนที่ห้องพยาบาล นุชโบและผักเลยตามไป สมพรนอนหลับอยู่นุชก็เข้าไปสะกิดปลุกสมพร เขาก็สลึมสลือตื่นมาแล้วถามว่ามีอะไรเหรอสมพรฟังนุชนะสมพรรู้ใช่ไหมว่านุชมีสัมผัสพิเศษ สมพรก็ตอบว่ารู้แล้วมีอะไรเหรอนุชก็ถามกับสมพรไปว่าเคยสัญญาสาบานอะไรกับผ้าแพรไว้หรือเปล่า สมพรนอนหลับตาแล้วนึกอยู่พักหนึ่งแล้วสมพรก็ตอบว่าเคยไปสาบานกับผ้าแพรหน้าพระพุทธรูปสี่มุมเมืองตอนนั้นเรากลัวว่าผ้าแพรจะไปมีแฟนใหม่เพราะเขาสวย เราเลยพากันไปสาบานว่าเราจะรักกันตลอดไป ถึงแม้ตายก็จะไม่พรากจากกัน นุชก็บอกให้สมพรฟังว่าหลายวันก่อนนั้นนุชเห็นผ้าแพรเดินตามสมพรกลับบ้านพอนุชจะลงมาบอกนุชก็ได้ยินเสียงผ้าแพรดังเข้ามาในหัวนุชว่าอย่าเสือกเรื่องของกู สักพักสมพรก็ตอบว่า ดีแล้วนุชถ้าผ้าแพรจะพาเราไปอยู่ด้วยเราก็อยากจะไปอยู่กับเขา แล้วนุชก็ตกใจกับสิ่งที่สมพรพูด นุชเลยบอกว่าตาของนุชบอกว่าถ้าสมพรไปสาบานอะไรไว้ ก็ให้ไปถอนคำสาบานเสีย ไปถอนก็เพื่อให้ผ้าแพรเลิกผูกติดเขาจะได้หมดพันธะแล้วไปตามทางของเขา ถ้าไม่ทำวิญญาณผ้าแพรก็ไม่ได้ไปไหน สมพรเองก็จะตายเพราะโดนตาม คนเป็นกับคนตายอยู่ด้วยกันตลอดก็จะมีแต่มอดไหม้ไปด้วยกัน เย็นวันนั้นพวกนุชก็ไปเป็นเพื่อนสมพรเพื่อจุดธูปเพื่อถอนคำสาบาน ตรงพระพุทธรูปสี่มุมเมืองเป็นการถอนคำสาบานโดยคนเป็นเพราะอีกคนตายไปแล้ว โดยไม่ทันได้ถอน หลังจากวันนั้นสมพรก็อาการดีขึ้นมีความสดชื่นแจ่มใสอย่างเห็นได้ชัดร่างกายกลับมาแข็งแรงกระฉับกระเฉงเหมือนเดิม จวบจนใกล้วันที่จะจบชั้นมัธยมกันแล้วสมพรก็ไปเปยมาว่านี่เราก็จะจบม หก กันแล้วจะได้เจอกันอีกไหมก็ไม่รู้เนาะ ไปนอนเต็นท์ในป่าด้วยกันไหม นุชก็ตอบกลับไปว่างั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ไปที่ป่าพยอมบ้านนุชมีล่องแก่งมีที่พัก เราพักที่นั่นกันดีไหมใกล้บ้านนุชด้วยสะดวก ทุกคนก็เห็นด้วยกับนุชเพราะที่ป่าพยอมมีล่องแก่งมีที่พักสะดวกและปลอดภัยกว่าที่จะไปนอนในป่านุชและเพื่อนๆรวมเงินกันไปเปิดห้อง ที่ล่องแก่งที่ป่าพยอมโดยพ่อนุชก็ส่งพี่ชายมาคอยอำนวยความสะดวกให้เช่นเดิมเพราะกลุ่มนุชตอนนั้นมีผู้ชายปนอยู่ด้วยซึ่งพี่ชายนุชก็ชอบเพราะทั้งโบและผัก ก็เป็นสาวด้วยเราเลยนอนรวมกันทั้งหมดในที่พักริมคลองหลังเดียวตอนกลางวันก็ไปล่องแก่งกันกลางคืนก็มานั่งคุยหลายๆเรื่องอย่างเช่น อนาคตจะทำอะไรต่อจะไปไหน ทำอะไรดีจนมาถึงช่วงดึก พวกนุชก็พากันเข้านอน ผู้หญิงนอนบนเตียงส่วนสมพรกับพี่ชายนุชนอนพื้น ตอนดึกนุชก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะปวดเบาจะเข้าห้องน้ำ พอมองไปที่พื้นสมพรก็ไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นแล้ว นุชเลยปลุกพี่ชายและเพื่อนอีกสองคนถามหาสมพรทุกคนต่างนอนไม่รู้เรื่องพี่ชายนุชก็ฉายไฟฉายแล้วออกไปจากที่พักไปส่องดู พวกนุชก็พยายามมองหาไปตามที่ห้องน้ำแต่ก็ไม่มี เดินดูรอบๆบริเวณก็ไม่เจอ สักพักเสียงพี่ชายนุชก็ดังขึ้น นุชนุชทางนี้ พวกนุชก็วิ่งตามเสียงพี่ชายไป เห็นพี่ชายนุชกำลังลากสมพรขึ้นมาจากน้ำ สภาพสมพรเปียกน้ำไปทั้งตัว พี่ชายนุชก็บอกว่า สงสัยมันนอนละเมอ ตอนพี่มาเจอมันนั่งในแก่งน้ำโผล่มาแค่หัว ตอนนั้นสมพรลืมตาแล้วก็มองพวกนุชแปลกๆแล้วสมพรก็พูดขึ้นมาว่า เราฝันว่าแพรมาหา มาชวนไปอยู่ด้วยในฝันเราเดินตามแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็ตื่นมาอยู่ตรงนี้แหละ คนอื่นๆเอาแต่มองหน้ากันไปมาฝ่ายสมพรก็ยังงงๆสมพรยืนยันว่าเขาแค่ฝันแต่ก็งงว่าทำไมเดินลงมาจากบ้านพักได้ แล้วลงไปแช่น้ำแบบนั้น เขาจำฝันนั้นได้ว่าเขาเดินตามผ้าแพรในฝัน เดินไปไกลจนเหนื่อยมากเลยขอหยุดนั่งพักก่อน กะว่าเดี๋ยวจะไปต่อ นุชก็เลยบอกว่าโชคดีนะที่แกหยุดนั่งเสียก่อน ไปอีกนิดเดียวแกก็จะจมน้ำตายแล้วนุชเริ่มเป็นกังวล หนนี้ผ้าแพรจะเอาสมพรไปอยู่เมืองผีด้วยจริงๆคืนนั้นนุช ให้พี่ชายไปนอนขวางประตูไว้ส่วนสมพรก็ได้พระจากคอพี่ชายไปห้อย กะว่าถ้าสมพรจะละเมอลุกเดินออกไป ก็ต้องเหยียบร่างพี่ชายนุชไป พอเช้าก็พากันกลับ แต่นุชขอพาสมพรไปที่บ้านตาที่ศรีบรรพตก่อนเพราะร้อนใจว่าหากสมพรกลับไปแบบนี้สมพรคงจะได้ตายจริงๆแน่ นุชพาสมพรไปพบตาเล่าให้ตาฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ตาของนุชก็ลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปในห้องก่อนจะเอาอะไรบางอย่าง มายื่นให้สมพร สมพร รับมาถือไว้ ก่อนจะถามว่านี่คืออะไรหรอครับ ตาก็ตอบกลับไปว่าผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเอาห้อยคอติดตัวไว้ถ้าไม่ใช้ค่อยเอามาคืน สมพรก็ถามตากลับไปว่า แล้วผมจะคืนตาได้ตอนไหนครับ ไปบวชเมื่อไหร่ค่อยคืนถ้าบวชแฟนเองเขาจะได้เลิกตามสมพรเลยได้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณใส่ไว้ในกรอบรูปกลมๆจากตา ไปห้อยคอตาบอกว่าผ้าแพรจะยังตามสมพรเหมือนเดิมแต่จะเข้าใกล้เหมือนเดิมไม่ได้พยายามอย่าเอาออกจากคอเด็ดขาด และอย่าไปลอดใต้ราวผ้าหรือระหว่างขาของผู้หญิง ได้ของผ้าเหลืองเมื่อไหร่ เขาก็จะไปจากเอง แต่บวชให้ได้สักพรรษาจะดีกว่า สมพรก็ไหว้ขอบคุณตาของนุช ก่อนจะลากลับบ้านไป พอพวกเราจบม หก ก็ติดต่อกันบ้างทางเฟซทางไลน์จึงได้ทราบว่าสมพรไม่ได้เรียนต่อมหาลัยแต่สมพรไปบวชแทนนุชไม่ได้ไปงานบวชของสมพรเพราะสมพรแอบบวชเงียบๆเป็นการบวชเณรเพราะอายุยังไม่ถึงพระ นุชมีโอกาสแวะไปหาท่านสมพรที่วัดวัดหนึ่ง ทางไปลำปำได้เจอกันท่านก็ดูอิ่มเอิบดีท่านบอกว่าท่านสบายใจแล้วท่านเห็นผ้าแพรมายืนร้องไห้อยู่นอกกำแพงวัด พอท่านตื่นขึ้นมาท่านสมพรก็กรวดน้ำให้ผ้าแพรจนตอนนี้ท่านสมพรก็ไม่ได้พบเจอ ผ้าแพรอีกเลย